นำทุกท่านมาชม โบราณสถานอีกแห่งหนึ่ง ชื่อว่าโบราณสถานวัดมะม่วงงาม เราจะเห็นส่วนที่เป็นกำแพงแก้ว ล้อมรอบ ส่วนที่เป็นเนินของวิหาร ด้านหลังเป็นเจดีย์ประธาน ครับ ส่วนด้านนอก ไม่ห่างไกลนักนะครับผมแพนกล้องไป ตามถนนฝั่งนี้จะมีบ่อน้ำ โบราณนะครับ ก็สันนิษฐานว่าเป็นของที่ วัดมะม่วงงาม เหตุที่พูดว่า สันนิษฐานว่าเป็นของวัดมะม่วงงามเนื่องจาก เลยไปด้าน หน้าโน้นนะครับ เป็นเขตเจดีย์ประธานของวัดนาคเจ็ดเศียร ครับ อยู่ตรงระหว่าง วัดนาคเจ็ดเศียรกับ วัดมะม่วงงามครับนี่คือส่วนที่เป็น บ่อน้ำ ศิลาแลง เห็นแผ่นศิลาแลงหนานะครับ เราจะ เดินจากมุมนี้นะครับเพื่อไปยังส่วนที่เป็น โบราณสถานวัดมะม่วงงาม ในเขตอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรมีความร่มรื่นครับเฉพาะขับรถมาชม ก็มีอุโมงค์ต้นไม้มีความเขียวสวยงามนะครับ ขับรถผ่านโบราณสถาน มองเข้าไปก็มีมุมสวยๆนะครับ การมาชมก็มาได้ทั้งนั่งรถรางรถไฟฟ้านะครับของ อุทยานเองสำหรับผู้สูงอายุหรือผู้ที่เดินไม่ไหวนะครับ อาจจะปั่นจักรยานถ้าพกจักรยานมาด้วยที่นี่ยังไม่มีจักรยานให้เช่านะครับ หรือจะขับรถหรือจะใช้วิธีเดินแต่เดินนี้ต้อง ใช้เวลาหน่อยนะครับแต่ก็จะสนุกเพราะแต่ละวัดอยู่ไม่ไกลกันมากนะครับ เราจะเข้าไปชมส่วนที่เป็น วิหารกับเจดีย์ประธาน ของวัดมะม่วงงามกันครับ ด้านหน้านี้เป็นส่วนของวิหารครับซึ่งมี ฐานประดิษฐานพระพุทธรูป อยู่ด้านในนะครับ มุมนี้เราจะเห็น ส่วนที่เป็นฐานประดิษฐานองค์พระพุทธรูปนะครับ เป็นลักษณะเหมือนเป็นมณฑป เนื่องจาก มี ผนังสองด้านนะครับสามด้านนะครับ เป็นช่องเข้าไปนะครับ เหมือน ซุ้มด้านในวิหารอีกชั้นหนึ่งครับถ้าดูจากลักษณะนี้นะครับ โบราณสถานวัดมะม่วงงามสันนิษฐานอยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 20 ถึง 22 นะครับ ตรงกับสมัยอยุธยาตอนกลาง การวางตัวแนวแกนก็จะเป็นตะวันออกตะวันตก ครับนี่คือ โบราณสถานวัดมะม่วงงามส่วนที่หลงเหลืออยู่นะครับ เมื่อเรา เดินอ้อมมาด้านข้างครับ มาตรฐานของวิหารก็คือ ยังมีส่วนที่เป็นอาสนะสงฆ์ชัดเจนนะครับ อาสนะสงฆ์ชัดเจน เสาเองก็มีส่วนที่เป็น ปูนโอบศิลาแรง ให้เราได้ชม ร่องรอย พุทธศตวรรษที่ 20 ถึง 22 พอเดินไปด้านหลังครับ จะมี ความน่าสนใจขึ้นไปอีกครับ มีร่องรอยเหมือนโกลนของพระพุทธรูปขนาดใหญ่นะครับมุมนี้ครับ เป็นโกลนขนาดใหญ่ ที่ขึ้นรูปเป็นองค์พระพุทธรูปแต่ตอนนี้หลงเหลือเฉพาะส่วนที่ น่าจะเป็นเหมือนหน้าตักนะครับ แล้วก็มีซุ้ม มุก ครับ มุกยื่นจากด้านข้างของเจดีย์ออกมาเป็นซุ้มพระพุทธรูปมุมนี้ ครับ เมื่อเข้าไปชมด้านในใกล้ๆก็จะพบเห็นร่องรอยของปูนที่โอบ ศิลาแรงไว้อย่างชัดเจนครับ นี่คือเจดีย์ประธานของวัดมะม่วงงาม ลักษณะของเจดีย์ประธานจะเหมือนกับจะคล้ายนะครับ เจดีย์ประธานของวัดกำแพงงามก็คือ มีฐานเขียง สี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็มีชั้นเขียงสี่เหลี่ยมซ้อนกันขึ้นไป ลักษณะเดียวกันนี้พบที่ วัดกำแพงงาม แต่มีส่วนที่แตกต่างนะครับอาจจะเป็นการบูรณะที่ แตกต่างออกไปก็คือส่วนที่อยู่ถัดขึ้นไป ส่วนที่ถัดขึ้นไป พบว่ามี ส่วนที่เป็น บัวลูกแก้ว เป็นเหมือนจะมีลูกแก้วสองเส้น ครับเดี๋ยวเราลองดูนิดนึงหรือลูกแก้วไม่อยู่ตรงกลาง ผมไม่ชัดเจนส่วนนั้นนะครับ ด้านนี้เห็นลูกแก้วเส้นเดียวนะครับ โดยที่ด้านบน เป็นองค์ระฆัง ครับ เป็นเจดีย์ทรงระฆัง ที่ เลยบัวลูกแก้วอกไก่ขึ้นไปนะครับ เมื่อเรามองมุมที่สูงขึ้นนะครับ เราจะเห็นร่องรอยส่วนที่หลงเหลืออยู่ ที่เหนือชั้นบัวลูกแก้วอกไก่ขึ้นไป ครับ เป็นเหมือนมีชั้นที่รองรับ องค์ระฆังครับ มีศิลาแลงยื่น ผมพาไปชม ด้านบนใกล้ๆนะครับ ขององค์ระฆัง ครับ จะเห็น ส่วนที่ลาดเอนครับ ลาดเอนส่วนนี้จะขนาดใหญ่ ในขณะที่ บัวหงาย จะมีขนาดที่เล็กกว่านะครับ ซึ่งปกติจะเป็น ขนาดเดียวกันครับ ก็คงเป็นเรื่องของการบูรณะ ครับ บัวคว่ำบัวหงายมุมนี้จะเห็นชัดเจนนะครับ ด้านบนก็จะเป็นองค์ระฆัง เมื่อเรา สำรวจมองมาด้านหลังครับจะมีเจดีย์ราย อยู่สองฐานนะครับ อยู่ใกล้ๆในขณะเดียวกันเมื่อเดินไปด้านหลังอีก เล็กน้อยนะครับก็จะมี เป็นเหมือน เจดีย์ อีกองค์หนึ่งครับเป็นเหมือนเจดีย์ราย ด้านหลังเป็นฐานเจดีย์ราย แล้วก็มีซุ้มพระอยู่ด้านหน้า ครับมุมนี้นะครับ เป็นเจดีย์รายเป็นเหมือนฐานเจดีย์รายอีกองค์หนึ่ง นี่คือโบราณสถานในพื้นที่ที่เป็นเขต พุทธาวาสครับ มองไปในทิศ ตะวันออกเรามองไปด้านหน้า เดินห่างออกมาแบบนี้เราจะยิ่งเห็น โครงสร้างที่ชัดเจนขึ้นนะครับ ของเจดีย์ที่เป็นทรงเดียวกันกับ วัดกำแพงงาม ส่วนด้านทิศเหนือครับ ตะวันตกเฉียงเหนือออกนอกกำแพงแก้วมา พบว่ามีศาลานะครับ มีศาลาที่มี ลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มีความยาว ครับนี่คือศาลาที่อยู่ด้านนอก กำแพงแก้ว ครับ ของโบราณสถานวัดมะม่วงงาม ขออภัยครับกำลังจะพูดว่าวัดกำแพงงามนะครับ เนื่องจากเจดีย์ประธานมีลักษณะเดียวกัน ของสองวัดนี้นะครับ ครับส่วนนี้เป็นส่วนที่ เป็นศาลาครับที่ตั้ง แยกออกมาจากพื้นที่เขตพุทธาวาสครับ มีมุมสวยๆที่มีรากไม้แล้วก็มองกลับไป เห็นเจดีย์ประธานมุมนี้นะครับ ด้านบนศาลาก็มีการวาง เขียง ซ้อนกัน เป็นเสานะครับ นี่คือลักษณะการทำเสาในยุคสมัย ที่เมืองกำแพงเพชรรุ่งเรืองครับใช้ศิลาแลงวางซ้อนกันเป็นเสา ครับ เมืองกำแพงเพชรเป็นศูนย์กลางของพระพุทธศาสนาในสมัยสุโขทัยตอนปลายแล้วก็อยุธยาตอนกลาง ทำให้มี โบราณสถานที่เป็นวัดวาอารามนั้นอยู่จำนวนมากนะครับ แล้วก็วัดก็อยู่แน่นๆไม่ห่างไกลกันมากนะครับ โดยที่การที่มีวัดจำนวนมากอยู่บริเวณเดียวกัน ก็เป็นการสันนิษฐานว่าอาจจะอยู่คนละช่วงเวลานะครับ เพียงแต่ร่วมพื้นที่กันนะครับ ช่วงเวลาที่ห่างๆกันอย่างเช่นที่วัด มะม่วงงามแห่งนี้ก็สันนิษฐานอายุราวพุทธศตวรรษที่ 20 ถึง 22 ก็มีการสันนิษฐานอายุไว้กว้างๆนะครับ ศิลาแลงที่เราพบเห็นในหลายๆวัด ก็เป็นศิลาแลงที่มาจากพื้นที่เนินเขาเล็กๆที่เป็นอุทยานประวัติศาสตร์แห่งนี้นะครับอย่างเช่น ตรงนี้ก็จะเป็นโกลนศิลาแลงของพระพุทธรูปครับ ด้านล่างของเมืองมรดกโลกกำแพงเพชรบริเวณนี้ มีศิลาแลงอยู่ด้านล่างครับ ทำให้ไม่ได้ ต้องไปเคลื่อนย้ายขนย้ายมาจาก ที่อื่นครับใช้ ศิลาแลงของพื้นที่เองนะครับ ผมพาเดินอ้อมด้านหลังเพื่อไปชมส่วนที่เป็นศิลาแลงที่ยัง ไม่ได้นำมาประกอบกับ เข้าไปยังโบราณสถานก็ยังพบว่ามีอีกจำนวนมากนะครับ ที่กองไว้ด้านหลังส่วนหนึ่งก็ไม่สามารถระบุตำแหน่งได้ก็จะ ถูกกองรวมกันไว้ ครับ บริเวณเขตป่า พื้นที่ป่าก็เป็นพื้นที่ป่าที่เก็บเห็ดได้อย่างดีในฤดูฝนนะครับ เมื่อเรามองย้อนกลับ ครับไปทางถนนที่ ตัดไว้ล้อมรอบ เป็นการกันไฟป่าส่วนนี้ด้วยนะครับ พบว่ามีศาลาอีกหลังหนึ่ง ครับมีฐานของศาลาอีก พื้นที่หนึ่ง ด้านนี้นะครับ มีศาลาอยู่ด้านนอก นี่คือวัด มะม่วงงามที่อยู่ไม่ไกลจากโบราณสถานวัดนาคเจ็ดเศียร ครับ ถ้ามีโอกาสก็แวะมาชมครับ อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรนั้นขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก ได้รับการอนุมัติจาก ยูเนสโกวันที่ 12 ธันวาคม 2534 นะครับ ขึ้นทะเบียนพร้อมๆกับ อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยและก็อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย โดยที่กำแพงเพชรนั้นเป็นเมืองที่ ต่อช่วงมาจากเมืองนครชุม นครชุมนั้นอยู่ในช่วงที่พระมหาธรรมราชาที่หนึ่งพระยาลิไทย ที่ท่านทำนุบำรุงพระพุทธศาสนานะครับ กำแพงเพชรก็ได้รับการย้ายเมืองมาจากฝั่งนครชุม มาอยู่อีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำปิง ก็เป็นช่วงปลายของสุโขทัยแล้วก็ อยุธยาตอนกลางครับ เราจึงเห็น ศิลปะหลายอย่างผังแบบแผนของโบราณสถานนั้น ก็จะมีความเป็นสุโขทัย ก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของสถานที่ วัดมะม่วงงามครับได้คุ้มครองพี่น้องทุกท่านให้พบแต่ความสุขความโชคดีนะครับ ได้แต่สิ่งที่ดีงาม อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ เพื่อที่จะเป็นส่วนหนึ่งของการส่งเสริมการท่องเที่ยว ผมจะนำโบราณสถานภาพคลิปโบราณสถาน ทุกแห่งของเมืองกำแพงเพชรมาให้ท่านได้ชม อย่าลืมติดตามนะครับ สำหรับคลิป ของวัดมะม่วงงาม ลาท่านไปด้วย มุมที่เป็นป้ายข้อมูลของโบราณสถาน และก็มีเจดีย์ประธานอยู่ด้านหลัง ครับสวัสดีทุกท่านครับ